WatSUB ทุกคนผมวันนะครับ
มีนาค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SG Night Club นะครับ
เย้เร็ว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 เย้
เนี่ยคนคนข้างนอกไม่เย้พร้อมกันเลย อี พี สามแล้วครับ ตอนนี้ความเกรงเรื่องน้อยลง แต่ว่าก็ยังมีอยู่
ก็ยังมีอยู่เพราะว่าเป็นศิลปินหน้าใหม่
จริงๆต้องถามมีนาว่า อี พี สามแล้วรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นเหมือนเดิม
จริงก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิม
ใช่ แต่ว่ามันตื่นเต้นในทางที่ดีว่าแบบเอ้ยวันนี้จะได้ทำไนครับ
จริงเหรอ อืม แล้วผ่านมาสอง อี พี แล้วรู้สึกว่าตัวเองคุยเก่งขึ้นไหม หรือว่าเกิดความเปลี่ยนแปลงบางอย่างในตัวไหม
รู้สึกว่าในหัว
อ่าฮะ
พูดเก่งแต่ว่าพอไปฟังสิ่งที่พูดนั้น
จริงเหรอ ไม่รู้เรื่อง
พูดไม่รู้เรื่อง เออ
ไม่จริงๆเป็นสิ่งที่ดีนะ เราจะได้รู้ว่าเราพูดไม่รู้เรื่องไง ถ้าไปดูแบบ SG Night Club อี พี แรกๆเลย ซีซั่นหนึ่ง อีพีแรกๆแบบคุยไม่รู้เรื่อง
ซีซั่นหนึ่ง
<laughs> มันจะทำให้เรารู้ว่าเราต้องแบบ
พัฒนาตรงไหนตอน
เออพัฒนาตรงไหนบ้างอะไรเนี่ย อย่างน้อยๆนะ อย่างน้อยๆก็
อืม
เอ่อคุยเก่งขึ้นบ้างใน อี พี ต่อๆไปอะไร โอเค แล้ววันนี้เราจะคุยเรื่องอะไร
อย่างที่เราเกริ่นไปหรือเปล่านะ อี พี แรกๆว่ามันจะเป็นการเดินทางใช่ไหม
อือฮึ
อันนี้ก็จะเข้าสู่จุดเริ่มต้นของการเดินทาง
อือฮึ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าคนที่พาตัวเองไปเรียนที่ญี่ปุ่นเนี่ย
อืม
เขาต้องการอะไรอะไรเงี้ย ความคาดหวังหรือว่าสิ่งที่รู้สึกว่าทำไมต้องไปที่นู่นเลย ก็อยากรู้เหมือนกัน เดี๋ยวชวนทุกคนมาฟังเรื่องราวของมีนาไปพร้อมๆกันแล้วกันนะ อาจจะเริ่มจากตรงไหนก่อน
เริ่มจากตอนสอบเข้าม สี่
อ่าฮะ
อ่าก็คือเป็นครั้งแรกที่เรียนภาษาญี่ปุ่น
อ่า เดี๋ยวนะ มสี่ แล้วก่อนหน้านั้นมีนาเรียนที่ไหนอะ
ก่อนหน้านั้นเรียนโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาแห่งหนึ่ง
ที่ไหนที่ยะลา
<laughs> ที่ยะลาใช่ใช่ใช่ค่ะ <laughs> ประเทศยะลาเป็นคนยะลาค่ะ
ประเทศยะลา โอเค แล้วก็ย้ายมาเรียนสาธิต
สาธิตมอปัตตานีปัตตานี
เหตุผลนะเหตุผลที่ย้ายมา เพราะว่า
น่าจะเป็นเหตุผลที่หลายๆคนน้องๆในพื้นที่น่าจะเข้าใจว่าถ้าบอกว่าอยากเรียนสายศิลป์อ่ะเขาจะมีภาพลักษณ์ภาพจำที่ไม่ค่อยดีจะเป็น feel แบบเด็กหลังห้องหรือเปล่าเด็กเกเรหรือเปล่าซึ่ง
อ๋อ อ่าฮะ
ในโรงเรียนเอกชนสอนศาสนายิ่งแล้วใหญ่
อ่าฮะ
เพราะว่าเขาไม่ได้ไปเน้นในด้านศิลป์อยู่แล้วเลยคิดว่าถ้าเราอยากจะเรียนด้านศิลป์จริงๆอ่ะ
อ๋อ อืม
เราต้องไปที่ที่มันศิลป์ศิลป์อ่ะศิลป์จ๋าเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ก็เลยเลือกที่จะไปเรียนต่อแล้วก็
แต่ว่าแต่ว่าตอนเข้ามสี่หมายถึงว่าคิดไว้ไหมว่าแบบจะต้องไปญี่ปุ่นด้วยอะไรเงี้ย
ตอนนั้น คือแบบยังไม่ได้หมายมั่นว่าจะต้องไปให้ได้
อ่า
แต่คิดว่าถ้าได้ไปก็คงดีอะไรเงี้ยถ้ามีโอกาสก็น่าจะดีนะอะไรเงี้ยค่ะอืม
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ อ่าไม่เรารู้มาก่อนไหมว่าแบบเราไปสาธิตใช่ไหม
อืม
แล้วมันจะไปญี่ปุ่นได้อะไรเงี้ยหรือว่าไม่รู้
อ๋อจริงๆรู้ค่ะเพราะว่าตอนก่อนสอบเข้า
อ๋อ อ่าฮะ
ก็คือคุยกับรุ่นพี่ที่เรียนสายศิลป์สาธิตอยู่แล้วแล้วก็บอกบอกเขาว่าเราจะเข้าสายศิลป์จีนภาษาจีนนะคะอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็บอกว่าอย่า
อ่า โอเค อ่าฮะ
<laughs> อย่าเรียนเลย <laughs> ศิลป์จีนมันหนักคือถ้าทุกคนรู้ก็ภาพจำของคนจีนแบบเรียนเก่งขยันขันแข็งเออเราก็แบบอ่ะเหรอ
อ่า อ่าฮะ อืมฮึ
แล้วเขาก็แนะนำมาว่าไปเรียนภาษาญี่ปุ่นดีกว่ามีทุน
อืม อืม
เพราะว่าสาธิตอะทำ เอ็ม โอ ยู กับ
อืม
ทางแบบมหาลัยที่ญี่ปุ่นนะคะอืมก็เลยจะมีให้ทุนเด็กที่แบบเกรดดีอะไรเงี้ยเออได้ไป
อ๋อ สามารถไปเรียนต่อหรือว่าไปแลกเปลี่ยน
ทัศนศึกษา ไปแลกเปลี่ยนค่ะ
ที่ญี่ปุ่นได้อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่เราก็แบบโอเคไปเลย
อ่า จริงเหรอ
แค่นั้นเลย <laughs> ตัดสินใจเลือกภาษาญี่ปุ่น
หมายถึงว่า มสี่ใช่ไหม
ใช่
เข้าปุ๊บเราเข้าเอกภาษาญี่ปุ่น
ใช่ใช่ค่ะ
อ่า ก็เรียน
อังกฤษภาษาญี่ปุ่น
อ๋ออังกฤษญี่ปุ่น
อืมใช่
เราเรียนถึงมไหนถึงแบบได้ไปที่นู่น
จริงๆทุนอ่ะมันประกาศให้แบบสมัครสอบตอนประมาณมสี่เทอมสองค่ะก็คือเอ่อก็คือเร็วมากอ่ะ
อ่าฮะ มสี่เทอมสอง
<laughs> ยังเพิ่งเพิ่งเรียนได้แป๊บเดียว
หมายหมายถึงว่าเราเรียนเทอมเดียวนี้เราพูดได้แล้วเหรอภาษาญี่ปุ่นอะไรเงี้ยหรือว่าไม่ที
คือคือพูดได้เหมือนเหมือนเด็กอะแบบว่าฉันหิวข้าวฉันไปโรงเรียนเออประมาณนั้นค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเค เบื้องต้นเบสิก
ใช่ใช่ใช่แล้วก็แบบพอฟังออกแต่ว่าปัญหาที่ยากอะคือจะพูดตอบไม่ได้
อืม
อ่าแต่ว่าจะเข้าใจเป็น feel นั้นใช่ค่ะ
อืม ก็คือพอเทอมสองเราก็ไปแลกเปลี่ยน
แล้ว อืม ยังยังแล้วก็สอบสอบใช่ไหมคะแล้วแบบการจะไปแลกเปลี่ยนอะเอกสารเยอะมาก
เอายังเหรอ อ่า
แล้วก็เราก็ต้องแบบยะลากรุงเทพยะลากรุงเทพยะลากรุงเทพอยู่อย่างเงี้ยเป็นเป็นหลายเดือนเลยจน
หมายถึงทำเอกสาร
ใช่ใช่ค่ะ
จริงเหรอเอกสารอะไรอ่ะวีซ่าอะไรอย่างเงี้ยเหรอหรือว่าอะไรอ่ะ
อืมแล้วก็ต้องประชุม ทำวีซ่าพาสปอร์ตเอ่อสอบสัมภาษณ์สอบคัดเลือกสอบหลายรอบมากกว่าที่แบบทุกอย่างจะแล้วเสร็จแล้วได้ไปจริงๆก็คือตอนมห้าเทอมหนึ่งแบบเรียนไปได้สักพักหนึ่งแล้วสอบ midterm แล้วใช่ค่ะก็เลยเพิ่งได้ไป
อ๋อ อืม ก็ได้ไปแลกเปลี่ยน กี่ เดือน
ตอนนั้นไปประมาณครึ่งปีค่ะ
อืม
ครึ่งปี
เดี๋ยวนั้นเราไปเราไปเรียนที่นู่นเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ไปเรียนมห้าเลย
โอเค
พร้อมกับเด็กญี่ปุ่นเลยค่ะ
อ๋อ จริงเหรอ
อืม
ก็น่าสนุกดีนะ <laughs> หรือเปล่า
แต่ตอน ตอนไปอ่ะคือแบบ วันแรกอะที่ไปถึงใช่ไหมคะแล้วก็เราต้องแยกจากเพื่อนกลุ่มคนไทยด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปอยู่กับใครไม่รู้ที่ได้ที่เดียวกับเรา
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็อยู่ดีๆก็โดนจับไปที่หอแล้วก็หอแบบ อะไรวะเนี่ยแบบเก่ามากสภาพแบบ
จริงเหรอเดี๋ยวนะ เอ่อแลกเปลี่ยนนี่มีมีนำไปที่ไหนไปไปไปที่ไหนก่อน
อ๋อ <laughs> ลืมลืมลืมไปที่ฟุกุโอกะค่ะเอ่อมันจะอยู่ส่วนใต้เกาะคิวชูของญี่ปุ่น
กัวกะ
ใกล้ๆโอซาก้านะคะทุกคน
อ่า
เออ เออ
เราบอกชื่อชื่อโรงเรียนได้ไหม
น่าจะได้แหละจบมาตั้งนานแล้วเออ <laughs> ชื่อ เดี๋ยวนะชื่อโรงเรียนอะไรอ่ะอ๋อนากามุระกากุเอนโจชิโคโตกักโกค่ะ
อ่า
เราจำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้
ครับ จำไม่ได้
นากามุระ Girls School อะไรสักอย่างเป็นโรงเรียนหญิงล้วน
อ่าอ่าอ่าโอเค โอเค
อืมแล้วก็เป็นโรงเรียนเอกชนด้วยก็คือมีแต่ลูกท่านหลานเธอ
อ่า แล้วแล้วหมายถึงว่าแล้วแล้วพอไปใช่ไหม
อืม
เวลาตอนตอนเข้าไปเรียนมห้าใช่ไหมเราก็เรียนเหมือนเขาปกติเราแบบวิชาคณิตวิชาวิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยจริงเหรอ
ใช่ใช่คือเราเหมือนเป็นนักเรียนที่เพิ่งมาสมัครใหม่เลยแบบนั้นแหละ
อ๋อแล้วเป็นไงมั่งแบบเรียนที่นู่น
อืม ฟังไม่รู้เรื่องเลย <laughs> แบบ
จริงเหรอไม่แต่ว่าแต่ว่าเขาได้ไงนะที่เขาบอกว่าเวลาเราจะเรียนภาษาใหม่ใช่ไหมให้ฟังเยอะๆอะไรเงี้ยถึงแม้จะไม่รู้เรื่องก็ตามอันนี้จริงไหม
แรปเลยอ่ะ อืม อืมอืม จริงจริงจริงเพราะว่าหนูกลายเป็นคนที่ชอบสังเกตคนมันแบบเหมือนเป็นนิสัยแบบที่
จริงเหรอ อ๋อ
น่ากลัวนิดนึง <laughs> ก็คือด้วยความที่เราพูดตอบไม่ได้ใช่ไหมคะเราก็เลยจะเงียบแล้วก็นั่งฟังทุกคนรอบตัวเราอ่า
อ่าฮะ อืม น่ากลัวนะเนี่ย
<laughs> แล้วก็มันทำให้หนูอะจำชื่อเพื่อนได้ทุกคนในห้องทั้งทั้งที่ไม่เคยคุยกัน
จริงเหรอ โอ้ยังไม่เคยทำได้เนี่ยจำชื่อทุกคน
แล้วก็ <laughs> หรือว่าปกติจำเป็นคนจำชื่อยากอีกแล้วหรือเปล่า
ใช่ใช่ปกติจะเป็นคนจำชื่อไม่ค่อยได้แต่จำหน้าได้
เออ อ่าแล้วชื่อญี่ปุ่นนั้นก็ยิ่งมึนหัวแบบมีมิกะ
อืม
มิโกะมิเกะเอ๊ะแบบโอ้มันคล้ายมันใกล้เคียงกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ่า โอเค แล้วไม่พอพอไปเรียนใช่ไหมมันก็จะมีแบบเราต้องคุยต้องเขียนต้องพูดใช่ไหม
ใช่ใช่
อันเนี้ยเราเราทำได้ไหม
ไม่ได้เลย
<laughs> อ่ะแล้วทำไงแล้วเรียนไงอ่ะ
ก็คือช่วงแรกอาจารย์เขาก็จะรู้ว่าเลเวลเราอะเลเวลแค่ไหนเขาก็จะจัดให้เราไปอยู่ในห้องที่ตามเลเวลเราอะ
อ๋อ อ๋อ
อืมมันจะมีแบบ
โอเค
เด็กที่เก่งวิทย์มาก
อ่าฮะ
เด็กที่แบบเก่งศิลป์อะไรเงี้ยเออหนูก็ได้ไปอยู่ห้องที่แบบสายศิลป์หน่อยที่ทุกคนพอจะได้ภาษาอังกฤษค่ะ
อ๋อ
<laughs> แล้วก็โดนโดนทีมงานบ่น <laughs> ขออภัยค่ะ
ก็มีนาเป็นคนหนึ่งที่เวลาคุยแล้วขาจะกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกกระดุกกระดิก
เออ <laughs> ขออภัยด้วยแล้วค่ะทุกคนน่าจะเห็นแล้วแหละ เออแล้วก็ญี่ปุ่นอ่ะโอเคเพื่อให้แบบเข้าใจบริบทก็คือมันจะมีตัวหนังสือมันอ่ะจะมีสามแบบ
โอเค อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็คือจะมีฮิรากานะเป็นเหมือนแบบคำอ่านนั้น
อือฮึ
ซึ่งในในชีวิตจริงอ่ะแทบแทบไม่ใช้อ่ะ
อืม
อ่า แล้วก็คาตาคานะจะเป็นใช้กับคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษภาษาไทยภาษาอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
อ่าแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือตัวคันจิ
อ่า
ซึ่งก็คือตัวจีนตัวที่เอามาจากภาษาจีนนะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
นั่นอะคือตัวที่ใช้ในชีวิตประจำวัน
อืม อ๋
อ่ แล้วก็พอ
ไม่รู้มาก่อนนะเนี่ย
พอเราไปถึงปุ๊บเราดูเอกสาร เขียนอะไร <laughs> ไม่เข้าใจเลยอ่านไม่ออกเลยอาจารย์ก็จะให้เราเขียนแค่ฮิรากานะก็คือคำอ่าน
อืม ไม่แล้วแล้วที่เรียนที่สาธิตอ่ะเขาสอนอะไรอ่ะ
อ๋อตอนเรียนสาธิตอะยังแบบว่าอ่ะจำตัวหนังสือ
อ๋อไม่แล้วเรียนตัวตัวหนังสือของของอะไรนะคันจิไอ้ยอะไรนะ
ฟอร์มประโยค อ๋อเรียนฮิรากานะคาตาคานะก่อน
อ๋อเบสิกเริ่มต้นต้องเรียนอันนี้ก่อนเหรอ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค
ก็คือคันจิจะได้แค่แบบฉัน
อ่าฮะ
โรงเรียน
อ่าฮะ
เธออะไรเงี้ย
อ่าฮะ
อืมก็
อ่าฮะคำศัพท์เรียกง่ายๆโอเค
ได้ตัวง่ายๆตัวที่แบบเลเวลต่ำๆอะไรเงี้ยค่ะ
โอเค
อืม
อ่า แล้วไปเรียนเดี๋ยวนะ หนึ่งเทอมเอ๊ะหนึ่งเทอมแหละใช่ไหม
ไปเรียนครึ่งปีอืมอืมก็เทอมเทอมหนึ่งใช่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 
มห้าเทอมครึ่งปีหนึ่งเทอม อ่าแล้วก็กลับมา
ใช่
แล้วก็มาเรียนต่อที่สาธิตถึงมหก
ถึงมหกใช่ซ้ำชั้นด้วย
<laughs> แล้วข้ามข้ามแล้วกันนะข้ามแล้วข้ามมา
<laughs> โอเคโอเค อื
<laughs>
ม
จริงเหรอทำไมอ่ะอยากรู้เลยอ่ะพอ drop นี้
ไม่ไม่ไม่ใช่ drop นะคือเอ่อโรงเรียนอื่นอ่ะมันจะเทียบหน่วยกิตได้มันจะแบบว่าอ๋อไปสอบสอบเก็บแล้วกันแล้วจะได้ไปพร้อมเพื่อน
แล้ว อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ว่าสาธิตอ่ะไม่ได้คุณต้องเรียนครบทุกหลักสูตร
ไม่แล้วแล้วแล้วที่เราไปไปเรียนมห้าที่นู่นเขานับไหม
เราก็เลยต้องมาเรียนกับรุ่นน้อง ไม่นับเลยเหมือนไปเก็บประสบการณ์ล้วนๆใช่
จริงเหรอ จริงเหรอ
<laughs> แม่
เหรอ
ใช
เข้าใจว่ามันเทียบวิชาแล้วก็โอนได้ไม่ไม่เกี่ยว
่ ไม่มีอืม
อืมแล้วแต่ที่ใช่ไหม
ถ้าใช่ใช่ใช่ค่ะอย่างเช่นแบบคณะราษฎรได้แต่ว่าสาธิตไม่ได้
อืม คือส่วนตัวเรียนแบบไม่ไม่มีอย่างเงี้ยเราเราเรียนแบบเอ่อมห้ามสี่มห้ามหกก็ที่เดิมไม่ได้แบบไปแลกเปลี่ยนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม อืม อ่าอ่าอ่า
เอ่อพอพอมาเจออย่างเงี้ยเออรู้สึกว่าแบบเออมันก็แปลกใหม่ดีนะดูน่าสนุกดีเลย
อืม แต่ว่ามันมันก็จะมากับการที่แบบต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลาเลยอะแบบว่า
อ๋อ
เริ่มจะสนิทกับใครละแล้วก็ต้องแยกย้ายอีกแล้ว แล้วก็ต้องทำความรู้จักกับคนใหม่ตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เดี๋ยวนะ พอพอจบมหกใช่ไหมสาธิตแล้วโอเคทุกคนต้องต้องต่อมหาลัยใช่ไหมแต่ว่ามีนาเลือกที่จะไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่นไปเรียนมาแล้วแล้วก็ชอบแล้วก็อยากกลับไปอีกเนี่ยเหรอ
ที่ญี่ปุ่น จริงๆก็ <laughs> ด้วยความที่ครั้งแรกเราแบบเราพูดไม่ค่อยได้
อ่าฮะ
เราไปก็มันมันจะไม่ค่อยได้มีประสบการณ์แบบที่มัน
อืม
ว้าวอยากกลับไปอีกอะไม่ค่อยมีเท่าไหร่มันจะเรื่อยๆอะมันจะแบบ
อ่ะแล้วไปอีกทำไมอ่ะ
<laughs> มันมาจากการที่เรานั้นไม่อยากเรียนต่อในไทย
อ่า
อ่าเหตุผลดูดีข้อแรกก็คือแบบเราอยากเรียนสายออกแบบใช่ไหมคะอยากเรียนกราฟิกแต่ว่าในไทยอ่ะถ้ามหาลัยที่แบบมันเด่นๆหน่อยอ่ะมันต้องไปติวซึ่งเป็นปัญหาที่เด็กสายนี้ทุกคนรู้ว่ามันต้องไปติว
อ่า อืม อ๋อ เดี๋ยวนะไอ้ที่อยากรู้มากกว่าก็คือว่าเราเรียนภาษาญี่ปุ่นใช่ไหม
อืมอืม
สายภาษาแต่ว่าอยู่ๆทำไมถึงชอบกราฟิก
ใช่ค่ะ เพราะว่าหนูอะไม่ชอบอ่านหนังสือ ตลก
จริงเหรอไม่แล้วมันเกี่ยวนี่นี่มินากำลังจะบอกว่าคนที่เรียนกราฟิกไม่ชอบอ่านหนังสือนะ
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อนก็คือว่าถ้าเรียนภาษามันจะต้องอ่านหนังสือสอบ
ไม่ใช่ <laughs> อ่าโอเค
แต่ว่ากราฟิกนั้นทำงานส่ง
เขาต้องอ่านหนังสือนะ
เพื่อสอบ จริงอ๋อ
<laughs> นี่เราดูเหมือนเป็นคนไม่อ่านหนังสือเลยอ่ะเรียนกราฟิกอ่ะโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
และ มันมันมันจะเน้นปฏิบัติมากกว่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่เชิงปฏิบัติ
โอเค ก็ก็คือว่า ก็คือว่าถ้าไปเรียนภาษาต่อใช่ไหม
อืม
มันก็ต้องอ่านหนังสือต้องเตรียมนู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่ถ้าไปเรียนสายปฏิบัติเลยเราก็จะได้ไม่ต้องอ่านหนังสือ
ใช่ ใช่ อืม
เน้นปฏิบัติอย่างเดียวมีนาไปเรียนสองปีใช่ไหมอ่า
ไปเรียนภาษาเขาบังคับปีแรกก่อนหนึ่งปีแล้วก็
หนึ่ง แล้วก็ปีหนึ่งก็คือเรียนกราฟิกบรรยากาศเรียนที่นู่นเป็นไงบ้าง
ด้วยความที่หนูอ่ะไม่ได้ไปเรียนมหาวิทยาลัยแต่ว่าไปเรียนวิทยาลัยค่ะมันก็จะแบบเน้นเน้นทำอ่ะเน้นปฏิบัติมากกว่าเลคเชอร์ก็คือคลาสที่มาสอนว่าประวัติศาสตร์ศิลป์มันคืออย่างเงี้ยไม่มีเลย
อือฮึ อือฮึ อ่าฮะ อ๋อ
มาคลาสแรก
ปฏิบัติเลย
ก็คือสอนวิธีใช้ illust เลย
อ๋อ
ใช่
ออกแนวแบบเทคนิค
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
โรงเรียนเทคนิคบ้านเราไหม
ใช่ใช่ค่ะ
สายอาชีพอ๋อโอเคโอเค
สายอาชีพเออมันคือคำว่าสายอาชีพใช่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 
โอเคแต่ว่าแต่ว่าจะบอกว่าที่มีนาเรียนนั้นจริงๆส่วนตัวก็ตามผลงานของออฟฟิศใช่ไหมชื่อนิปนิปปอนไหม
คือ
ชื่ออะไรนะ
<laughs> จริงๆแล้ว
มันอ่านว่าอะไรนะ
จริงๆแล้วชื่อเนี้ยมันมีเยอะมากในญี่ปุ่น
จริงเหรอ
แล้วก็บริษัทที่ทุกคนอ่ะชอบมาถามเราอ่ะไม่ใช่โรงเรียนนะ
อ๋อจริงเหรอ จริงเหรอ
ไม่ใช่
นี่นี่เข้าใจมาโดยตลอดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันอ่านว่าไงนะนิปปอน
ไม่ใช่ Nippon Designer School
นิปปอน อ่ามันคนละที่กับนิปปอน
ใช่ใช่
อะไรนะ
ของของแบบ Nippon Designer Center รู้สึกว่ามันคือคำว่า
อ๋อจริงเหรอ
Center
เดี๋ยวนะไอ้นิปปอนนี่มันหมายถึงมันหมายความหมายมันคืออะไรอะทำไมเขาถึงใช่
มันคือคำว่าญี่ปุ่น
อ๋อ
คือ สมัยแบบนู่นอะแต่ก่อนอะเขาเรียกว่านิปปอนเวลาแบบเชียร์โอลิมปิกอะไรเงี้ยใช
อ๋อจริงเหรอ แส่ดงว่านิปปอนก็คือญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นมันเหมือนที่
อ๋อ อ๋อ
สยามเออที่แบบเอาไปตั้งชื่อเอาออฟฟิศที่โรงเรียนอะไรเงี้ย
อ๋อ จริงเหรอ อ่ะเข้าใจผิดมาเลยตลอดเลยนึกไม่บอกด้วยนะ
ไม่คือหนูอะแบบหาจังหวะแบบ <laughs> แล้วก็ไม่ได้บอกสักทีนึงทุกคน
จริงเหรอ ไอ้ยา อ๋อโอเคนี่เข้าใจผิดมาเลยตลอดเลยเนี่ยว่าแบบ
เออ
คือ <laughs> โอเคไม่เป็นไร
แต่ว่าออฟฟิศนั้นที่ที่แบร์กำลังจะพูดถึงอ่ะคือดังจริงๆดังจริงแบบอืมเป็น
อ่าอ่าอ่า อ่าโอเคโอเค ถ้างั้น
ชื่อเสียง
อ่า <laughs> ไปถอไม่ถูกเลยเนี่ย <laughs> ถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวให้มินาสรุปหน่อยว่าที่มินาไปเรียนคือที่ไหนใช่ไหมคือถ้าอยากแนะนำเอ่อน้องๆที่จะกำลังจะไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่นเนี่ยอยากแนะนำอะไรอะไรเงี้ยอืม
อืมโอเค อ่าที่ที่เราไปเรียนชื่อว่า Nippon Designer School นะคะก็เป็นโรงเรียนออกแบบที่แบบเล็กๆอ่ะอยู่ในชิบูย่าใจกลางเมืองโตเกียวเลยแล้วก็เรารู้สึกว่าสิ่งที่จะได้แน่นอนอ่ะคือ
อืมอืม อืม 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 อืมอืม
ความชำนาญในการใช้เครื่องมือ
อืม อ่า
อืมเพราะว่าเขาจะสอนแบบจะจับมือเราสอนเลยอ่ะทำจนกว่าจะทำได้อะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ อันนี้เห็นด้วยนะ
เหรอคะทำไมอ่ะ
คือมีนาเป็นคนที่แบบทำงานเร็วอะปุ๊บปั๊บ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 อะไรเงี้ยก็เสร็จแล้วแบบใช้เครื่องมือได้เก่งมากอะไรเงี้ยเออซึ่งถ้าถ้าเป็นเราทำนี้แบบมันจะช้านิดนึงอะเครื่องมือเป็นไม่กี่อย่างอะในนั้นอะก็แนะนำนะฮะไปเรียนเครื่องมือปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสร็จ
ใช่ มันมันจะต่างกับมหาลัยในไทยที่จะเน้นแบบวิธีการคิดอะ
อ่าโอเค
concept ทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูก็จะไม่ค่อยได้ concept เพราะว่าจะไปเน้นที่เครื่องมือแทนอะไรเงี้ยค่ะอืม
อืมฮึ อืมอืม อืม
แล้วก็รู้สึกว่าถ้าอยากจะได้ก็ต้องแบบต้องขวนขวนขวายอะ
อืม
อาจารย์ที่นู่นคือถามได้ทุกอย่างจริงๆ
อืม
แบบหลังเลิกเรียนก่อนเข้าเรียนอะไรเงี้ยเราถ้าเราแบบคอยจะเข้าหาอาจารย์ตลอดเราก็จะได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืม โอเค
อืม
ก็สำหรับ อี พี ที่สามก็พอสมควร
ยาว
สำสำหรับใครนะครับหมายถึงว่าสำหรับน้องๆคนไหนที่รู้สึกว่าแบบฟังแล้ว
อืม
อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเงี้ยก็ติดต่อมาทางมีนาได้นะแล้วก็
ได้ค่ะ
ถ้าแบบสมมติว่าเอ๊ะอยากไปเรียนตรงนี้บ้างจังอะไรเงี้ยก็มีอะไรจะถามก็ถามพี่มีนาได้เลยอืม
ได้เลยค่ะ
ก็
ต้องแจกช่องทางเลยเนี่ย ไปไปคอมเมนต์นะคะเดี๋ยวจะเราจะติดต่อไปค่ะโอเค
<laughs> โอเคก็
โอเคค่ะ
สำหรับอี พี ที่สามก็ประมาณนี้ครับบ๊ายบายครับ
ประมาณนี้ ขอบคุณค่ะ